น้ำหนักแม่ลงไป 10 โลช่วง 1-3 เดือนตอนนี้ 16 สัปดาห์ เพิ่งเพิ่มมา 2-3 โลเอง ก็เอาอย่างนี้ค่ะ น้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นน่ะ เราจะนับตอนไหน ถ้าเกิดคุณแม่ช่วงแรกอะน้ำหนักตัวลด คุณแม่เอาน้ำหนักตัวที่น้อยที่สุดอะแล้วไอ้สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาตอนนี้ก็คือน้ำหนักที่เพิ่มระหว่างการตั้งครรภ์นะคะ ไม่ใช่เอาน้ำหนักก่อนท้องนะ เพราะว่าบางคนคือตอนแพ้ท้องคือน้ำหนักมันลงไปเยอะมากค่ะ ให้เอาน้ำหนักที่น้อยที่สุดแล้วพอเริ่มขึ้นเนี่ย ก็เอาน้ำหนักตอนที่กำลังขึ้น ซึ่งตอนนี้เพิ่มขึ้นมาประมาณ 3 โลอะอายุครรภ์16 สัปดาห์ก็เท่ากับ 4 เดือนใช่ไหมคะ น้ำหนักเพิ่มมา 3 โลถือว่าปกติ เพราะว่าอะไร เพราะว่า 2 เดือนแรกจริง ๆ คือน้ำหนักตัว ถ้าเอาคนธรรมดานะ เอาคนธรรมดาแบบที่ไม่ใช่คนแบบชอบกินอะน้ำหนักมันไม่ควรเพิ่มนะคะ ช่วง 2 เดือนแรก เพราะฉะนั้นคือถ้าเฉลี่ยประมาณเนี้ยหมอก็ถือว่าปกติ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ อย่าใส่ใจกับน้ำหนักตัวเอง ไม่ต้องใส่ใจเลย ถ้ามันน้อยนะ แต่ถ้าน้ำหนักขึ้นเยอะอะให้ใส่ใจคือต้องคุมอาหาร เพราะว่ามันต้องกลัวเบาหวานเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าน้ำหนักคุณแม่รู้สึกว่ามันน้อยอะค่ะ ถ้าเราคิดว่ามันน้อยเกินไป ให้เราไปโฟกัสที่น้ำหนักเด็ก ทันทีที่เราโฟกัสที่น้ำหนักเด็ก แล้วเรารู้ว่าเด็กน้ำหนักปกติ ไม่ต้องสนใจเรา น้ำหนักไม่ขึ้นก็ได้นะคะ คนไข้หมอหลายคนน้ำหนักบางคนแบบบางเดือนน้ำหนักไม่ขึ้นเลย ซึ่งหมอก็ไม่เป็นไรค่ะ ดูน้ำหนักเด็กพอแล้ว แปลว่าสิ่งที่กินคือลูกได้รับสารอาหารเต็มที่ ลูกโตได้พอแล้ว คุณแม่ไม่ต้องบำรุงเยอะนะคะ